ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Vsayhi Academy รายการที่จะเป็นเพื่อนซีนอกห้องเรียนให้กับคุณ และกลับพบกันอีกครั้งนะครับกับศูนย์นะครับ ซึ่งรับหน้าที่ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น แล้วนี้ครับเราอยู่ในเรื่องของกราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้นนะครับ โดยเนื้อหาในวันนี้ครับศูนย์จะพาทุกคนนะครับมาดูกันว่ากราฟเนี่ยครับมันสามารถจะนำไปใช้นะครับในสถานการณ์แบบไหนได้บ้าง มีตัวอย่างไหนบ้างครับที่การเอากราฟไปใช้เนี่ยครับมันทำให้งานของเราง่ายขึ้น แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับรบกวนทุกคนเลยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราหน่อย และถ้าเกิดทุกคนพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในหัวข้อที่ 2 นะครับ ทุกคนครับ ชื่อเรื่องว่ากราฟและการนำไปใช้นะครับ โอเคสำหรับหัวข้อเรื่องกราฟและการนำไปใช้ครับ เราจะดูกันว่าโอเคตอนนี้นะฮะกราฟที่เราได้มานะครับเราจะสามารถเอาไปใช้นะครับ วิเคราะห์ได้ยังไงบ้างนะครับ ไปดูเรื่องของแนวโน้มนะครับ ถ้าเกิดว่าปริมาณหนึ่งเพิ่มขึ้นอีกปริมาณหนึ่งจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ มาดูกันหน่อยครับ หลักการของเราครับเราบอกว่าโดยทั่วไปนะโอเค ความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างปริมาณ 2 ปริมาณใด ๆ นะครับนะมักจะแสดงนะครับในรูปแบบของตาราง คือมาเป็นตารางก่อนว่าง่ายๆ เพราะเอาจริงตารางเนี่ยมันก็ดูง่ายนะ ดูค่อนข้างง่ายแล้วนะครับ แต่ทีนี้ครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะนำข้อมูลในตารางนะครับนะมาแสดงครับให้กลายเป็นคู่อันดับ แล้วสุดท้ายครับก็เอาคู่อันดับของเราอะครับไปสร้างกราฟต่อ เพราะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยแม้ตะกี้ซุนจะบอกว่าข้อมูลอยู่ในตารางเนี่ยนะมันก็โอเคแล้วนะมันก็พอจะดูแนวโน้มได้แล้ว แต่การแสดงผลครับในรูปของกราฟนะครับมันดูแนวโน้มได้ง่ายกว่า จินตนาการนะครับว่าตอนนี้เราไม่ได้มีข้อมูลนะครับแค่ 5 ข้อมูลหรือ 10 ข้อมูล เราอาจจะมีเป็นหลักร้อยนะครับหลักพันข้อมูลเนาะในโลกจริงของเรานะครับ ซึ่งแน่นอนพันข้อมูลเนี่ยมานั่งดูเป็นตารางเนี่ยมันไม่ไหวเลยไหมครับตามมันลายเนาะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราครับสามารถที่จะไปสร้างเป็นกราฟได้นะครับ มันจะวิเคราะห์แนวโน้มของข้อมูลได้ง่ายกว่าแบบนั้นนั่นเองนะครับโอเคมาลองดูตัวอย่างที่ 2 กันนะครับ ตัวอย่างที่ 2 ของเราเนี่ยเราบอกว่า เริ่มต้นครับโดยการที่เราไปกำหนดตารางนะโอเค แสดงความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างปริมาณน้ำมันนะครับ แล้วก็ราคาน้ำมันเนี่ยให้มาดังนี้ ก็คือให้ปริมาณน้ำมันเนาะในหน่วยลิตรนะครับมา แล้วก็ราคาน้ำมันนะครับในหน่วยบาทมา พบว่าตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าปริมาณน้ำมันของเราเนี่ย1ลิตรนะครับราคา 40 บาท ถ้า 2 ลิตรราคา 80 บาท 3 ลิตรก็ 120 4 ลิตรก็ 160 และ 5 ลิตรครับก็ 200 บาทอะไรทำนองนี้คำถามครับมีอยู่ว่า กราฟอะครับกราฟของไอตารางเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเราไปแสดงครับความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณน้ำมัน และก็ราคาน้ำมันนะครับด้วยกราฟเนี่ยนะทำได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซุนก็จะเริ่มนะครับโดยการสร้างกราฟมาก่อนนะครับแต่ทีนี้นะครับให้ทุกคนดูดีๆนะกราฟในหน้านี้นะครับมันจะหน้าตาแตกต่างจากที่เราเคยพูดถึงกันมาก่อนเล็กน้อยถูกต้องไหมครับก็คือว่าอะไรครับก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเรามีกราฟเนี่ย ซุนจะแบ่ง4จตุภาคเนี่ยออกเท่าๆกันนะเพราะเราไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องใช้พื้นที่ในบริเวณไหนเนี่ยเยอะกันแน่โอเคไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยเราก็รู้ใช่ไหมว่าปริมาณน้ำมันเนี่ยมันคงจะไม่ติดลบหรอกถูกไหมครับและราคาน้ำมันเนี่ยครับมันก็คงไม่ติดลบแน่นอนถูกไหม หรือก็คือว่าอะไรครับเราน่าจะเห็นแล้วว่าปริมาณในแนวแกน x ก็น่าจะเป็นบวก ปริมาณในแนวแกน y ก็น่าจะเป็นบวกดังนั้นครับเราแสดงแต่ด้านที่เป็นบวกเนี่ยแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอถูกต้องไหมครับเนาะก็เลยจะมีนะครับบริเวณในส่วนของด้านขวานะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเยอะหน่อยหรือก็คือตรงนี้เนี่ยซุนจะเน้นนะครับเป็นพื้นที่ในบริเวณจตุภาคที่1แบบนี้นั่นเองนะครับอาจจะเหลือเหมือนกันเป๊ะนะฮะก็จะมีเส้นตรงในแนวนอนเส้นตรงแนวตั้งแกน x แกน y ว่าไปโอเคไหมครับแบบนี้เนาะ ซึ่งทีนี้ครับปริมาณน้ำมันนะครับซุนจะแสดงนะในแนวแกน x นะครับในหน่วยลิตรเนาะ แล้วก็เป็นราคาน้ำมันในหน่วยบาทนะครับแสดงในแนวแกน y แบบนี้โอเคนะครับ จากตะกี้ครับที่เราพูดคุยกันมานะครับเราจะเห็นเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าเกิดว่าปริมาณน้ำมันของเราเนี่ยครับมันทั้งหมด1ลิตรใช่ไหม1ลิตรของเราครับราคา40บาทแล้วซุนก็ลากนะครับตัวนี้มาใช่ไหมครับ โอเคนะทุกคนน่าจะได้ออกมานะครับ1จุดซึ่งตัวนี้ซุนคงจะไม่เขียนจุดใหญ่เวอร์แล้วนะครับคงเขียนเป็นจุดที่มีขนาดพอประมาณแล้วกันนะครับสักราวๆนี้ได้ไหม ได้ไหมฮะ1จุด1จุดเล็กๆนะครับโอเคนะแบบนี้สวยกว่าเยอะเชื่อดิโอเคจากนั้นครับจุดถัดไปครับก็คือกี่ลิตรนะจุดถัดมาเนี่ยก็คือ2ลิตรถูกต้องไหมครับนะครับซุนก็ไปแล้วนะ2ลิตรนะครับ2ลิตรราคาเท่าไหร่ครับ2ลิตรราคา80บาท โอเคนะก็ได้ออกมาเป็นจุดนะครับลักษณะประมาณ โอเคนะครับอีก1จุดแบบนี้เรียบร้อยละ จุดถัดมาเท่าไหร่ครับจุดถัดมาก็คือ3ลิตรถูกต้องไหมครับเนาะ3ลิตรของเราครับราคา120บาทนั่นเองนะครับแบบนี้ ได้1จุด โอเคนะจุดถัดไปเป็นยังไงครับจุดถัดไปของเราก็คือ4ลิตรใช่ไหม4ลิตรครับกับ160บาทนั่นเองนะครับโอเคนะครับหน้าตาประมาณนี้เนาะ และจุดถัดไปของเราเป็นยังไงครับจุดถัดไปของเราก็คือ5ลิตรใช่ไหมสักครู่นะฮะที่จุดไม่ติด โอเค แบบนี้ ได้ละถัดไปก็คือ5ลิตรนะครับ5ลิตรราคา200บาทเนาะ โอเคนะครับหน้าตาประมาณ เรียบร้อยครับ จากตรงนี้ครับซุนว่าทุกคนน่าจะพอมองเห็นแนวโน้มไหม ใช่ไหมครับแนวโน้มของเราก็คือว่ายังไงครับเห็นไหมว่าเมื่อปริมาณน้ำมันของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นราคาน้ำมันเป็นยังไงด้วยครับราคาน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยจริงไหม โอเคไหมครับแนวโน้มของเราเนี่ยก็จะเห็นว่าก็หน้าตาพอจะมองเป็นเส้นตรงหน้าตาราวๆนี้ได้ใช่ไหมนะอันนี้แอบใบ้ก่อนนะแอบใบ้ก่อนนะโอเคหน้าตามันจะเริ่มเป็นเส้นตรงถูกไหมครับเนาะแต่ว่าเส้นตรงตรงนี้จะมีความหมายว่าอะไรเป็นมายังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะครับ จากตะกี้นะครับที่ซุนแอบเกริ่นๆไว้เล็กน้อยนะครับว่าตะกี้เนี่ยกราฟหน้าตาของมันเนี่ยลักษณะมันเป็นเส้นตรงเลยถูกไหมนะครับแนวโน้มของแต่ละจุดเนาะมันดูจะเป็นเส้นตรงมากเลยนะครับเราก็จะมาดูกันครับในเรื่องแนวโน้มของกราฟกันนะครับว่าแบบตะกี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับมันแปลว่าอะไร หลักการง่ายๆครับก็คือว่า ในกรณีที่กราฟของเรานะครับนะเกิดจากความสัมพันธ์ที่เป็นจุดเหมือนตัวอย่างตะกี้ถูกไหมมันเป็นจุดจุดมาต่อกันเนาะและทีนี้ครับถ้าเราเนี่ยต้องการครับจะดูแนวโน้มของกราฟว่าแนวโน้มเป็นยังไง เราจะนิยมนะครับในการเขียนต่อจุดเหล่านั้นเนี่ยให้กลายเป็นเส้น ซึ่งอาจจะไม่ต้องเป็นเส้นตรงก็ได้นะครับเป็นเส้นอะไรใดๆก็ได้โอเคไหมไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นตรงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยซูนมีกราฟความสัมพันธ์นะครับระหว่างค่าเช่านะ แล้วก็เวลานะครับที่เราเนี่ยไปเช่าสนามฟุตบอลเนาะ อันนี้อาจจะยังไม่ได้ใส่หน่วยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราจะคิดค่าเช่าเป็นบาทเป็นดอลลาร์อะไรก็ว่าไป โดยทั่วไปแล้วถ้าเกิดให้มาเป็นข้อมูลเป็นตัวเลขเนี่ยต้องใส่หน่วย แต่ถ้าเราจะพูดถึงแค่แนวโน้มนะครับอันนี้ไม่ต้องใส่หน่วยก็ได้นะครับไม่จำเป็นแค่จะบอกแนวโน้มเฉยๆตอนนี้ครับเราพูดถึงอะไรบ้างนะเราพูดถึงค่าเช่าใช่ไหมครับแล้วก็เวลาที่เราเนี่ยไปเช่าสนามฟุตบอลเนาะ ซึ่ง make sense ไหมว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปเช่านานๆก็ต้องจ่ายค่าเช่าเยอะถูกต้องไหมครับดูจะปกติใช่ไหมใช่ไหมโอเคนะ งั้นตอนนี้ครับจะลองเขียนนะครับเอาค่าเช่าเนี่ยฮะไปเขียนนะครับในแนวแกน y นะแล้วก็เอาเวลาเช่าสนามฟุตบอลนะครับไปเขียนนอกในแนวแกน x นะครับหน้าตาแบบนี้ ทุกคนจะพบครับว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะข้อมูลที่เราได้เนี่ยมันก็เป็นจุดๆแหละนะครับแต่เมื่อเราเนี่ยไปทำการต่อจุดเข้าด้วยกันครับเราจะพบว่าแนวโน้มของกราฟเรานะครับหน้าตาแบบนี้ ซึ่งแนวโน้มตรงนี้มีความหมายว่ายังไงครับเห็นใช่ไหมว่าเมื่อเวลาเช่าเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ค่าเช่าก็เป็นไงด้วยค่าเช่าก็เพิ่มขึ้นด้วยจริงไหม ดังนั้นซุนขอสรุปแนวโน้มนะครับก็คือว่าเมื่อเวลาเช่าสนามฟุตบอลเพิ่มขึ้นโน้ตเลยนะครับเวลาเช่าสนามฟุตบอลเพิ่มขึ้นเนี่ย ค่าเช่าก็แน่นอนครับว่าต้องเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นกราฟของเราเนี่ยจะมีลักษณะนะครับพุ่งขึ้นไปด้วยกันแบบนี้นั่นเอง อันนี้คือแบบแรกนะครับ และอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับทุกคนครับเป็นอีกกราฟรูปแบบหนึ่งนะอันนี้ครับเราบอกว่าเรามาสังเกตกราฟความสัมพันธ์นะครับระหว่างจำนวนสินค้าที่ขายได้เนาะ กับราคาสินค้านั่นเองนะครับโอเคไหมทุกคนคิดจินตนาการตามนะถ้าเกิดว่าของอย่างหนึ่งเนี่ยราคามันถูกๆเลยเน้นก่อนว่าคุณภาพเท่าเดิมนะถ้าราคามันถูกครับแน่นอนคนต้องอยากซื้อไหมก็น่าจะอยากซื้อถูกไหมครับใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่นะครับเราเพิ่มราคาขึ้นเรื่อยๆครับคนซื้อก็ต้องเป็นไงคนซื้อก็ต้องน้อยลงด้วย make sense ไหมครับถูกต้องเนาะงานนี้เนี่ยลักษณะกราฟก็น่าจะไม่ได้เป็นไปในทางเดียวกันหรือก็คือเป็นกราฟพุ่งขึ้นแล้วจริงไหมครับหน้าตาควรต้องเป็นยังไงมาลองดูหน่อยนะ ในที่นี้ครับซุนก็ลองเอาราคาสินค้านะครับไปเขียนไว้ในแนวแกน x แล้วก็จำนวนสินค้าที่ขายได้นะครับไปเขียนไว้แนวแกน y หน้าตาแบบนี้ จากตัวนี้ครับเราจะเห็นนะครับว่าแนวโน้มของกราฟเราเนี่ยครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะ โอเคไหมครับก็คือมันจะโค้งๆอ่ะโค้งๆลงมาหน้าตาอะไรทำนองนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความหมายว่ายังไงลองพิจารณาหน่อยสิ เมื่อราคาสินค้าเพิ่มขึ้นครับเห็นไหมครับว่าจำนวนสินค้าที่ขายได้เนี่ยมันค่อยๆลดลงมาจริงไหมถูกต้องไหมครับใช่ไหมใช่ไหมเราลองดูจุดสักราวๆตรงนี้เปรียบเทียบกับจุดสักราวๆตรงนี้ก็ได้ครับตำแหน่ง1กับ2แบบนี้ เห็นไหมครับว่าตำแหน่ง1เนี่ยอันนี้คือของที่ราคาถูก ก็จะขายได้เยอะถูกไหมฮะถัดมาครับอันนี้ราคาเริ่มสูงแล้วก็จะขายได้เป็นไงขายได้น้อยโอเคนะครับ งั้นตอนนี้ครับแนวโน้มของกราฟนี้ก็คือว่าเมื่อราคาสินค้าของเรานะเพิ่มขึ้นนะครับโอเคราคาสินค้าเพิ่มขึ้น แน่นอนครับว่าจำนวนสินค้าที่ขายได้นะครับก็จะลดลงด้วยจึงได้ลักษณะกราฟออกมาหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับ